ทางเข้ามาน้องทางเข้ามาหาบ้านป้าแย้ม ก็จะเข้ามาตรงนี้ตรงนี้นี่มาตามนี้ตามนี้ นี่ร้านก็อยู่นี่ร้านป้าแย้มพี่น้อง นี่เป็นร้านป้าแย้ม ได้ยินแต่ชื่อป้าแย้มป้าแย้มบางคนอยู่ตรงไหนเนาะวะอยู่ตรงซอยบุญมากหนึ่งพี่น้องเข้ามานิดเดียวเอง เข้ามาตรงตึกสูงๆนะครับผมโอ้แกทุกวันแกก็ดังแล้วเนี่ย นะครับผมแกดังแล้วป้าแย้มของเรา ไก่ย่างไม้ละ20 บาทหรือเปล่ามาดู ไม้เท่าไหร่นะป้าแย้มเนี่ย
อันไหน 25
เนี่ย 25 30เนาะ โอ้นี่ก็ตัวหนึ่ง40 บาทปลาดุกตัวใหญ่ใหญ่ พอดีผมมาแล้วก็มาอุดหนุนแกเอาลาบปลาดุกหนึ่งชุดพี่น้องชุดเท่าไหร่50 บาท
ชุดละ50
ชุดละ50 บาทตามป้ายพี่น้องตำไทย40 บาทตำปูปลาร้า35ซุปหน่อไม้35ลาบปลาดุก50 บาท ลาบปลาดุกย่าง40 บาทข้าวเหนียวอีก10 บาทป้าแย้มเจ้าเก่าพี่น้อง เบอร์โทรก็ 089 209 7691 พี่น้อง ป้าแย้มดอนเมืองของเรานะครับผมอยู่ซอย
อะไร
อยู่ซอย
บุญมากหนึ่ง
บุญมากหนึ่งพี่น้องป้าแย้มเจ้าเก่าพี่น้อง มาแถวดอนเมือง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์
ไล่ไปแล้ว
นะครับผม
กลุ่มรักดอนเมืองก็ลงไปแล้ว
ยอดมากพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปดูเตาย่างของป้าแย้มหน่อย ว่าเขาย่างกันอย่างไรพี่น้อง พี่น้องไม่ต้องไปพูดอะไรและไม่ต้องไป คิดอะไรมากพี่น้อง พี่น้องดูแต่เตาย่างของเจ้า
10 บาทมันส่ง
นะครับผม เตาย่าง
เป็นพันๆน่ะรักแม่มาก่อน
ไม่ธรรมดาครับผม ดูแต่เตาย่างของป้าแย้มก็รู้แล้วว่าป้าแย้มทำไมเป็นคนเก่าคนใหม่จริงหรือเปล่าพี่น้อง ถ้าเห็นแล้ว บอกว่าโอ้ป้าแย้มคนเก่าจริงๆพี่น้องผุพังเกือบหมดแล้วพี่น้องดูเอาก็แล้วกันเนาะทุกท่าน นะครับผม
อันที่สองแล้วนะเนี่ย
นี่อันที่สองว่างั้น โอ้โหพี่น้องเอ้ยไม่อยากจะพูด คุณนะโอ้โหดูครับ ตับพี่น้อง นู่นก็ปลาดุกพี่น้อง แบบสดสดร้อนๆเลยท่านผู้ชมมีตูดไก่ด้วยพี่น้องนะตูดไก่ตับไก่พี่น้อง โอ้โหนี่ปลาไก่ก็มึงคนเดียวพี่น้องทำได้อย่างไร เยอะแยะขนาดนี้เนาะ แน่นอนมากพี่น้อง โอ้โหเยี่ยมมากพี่น้อง นี่ตอนนี้ก็เริ่มจะมารอคิวแล้ว เพราะรู้จะหิวแล้วพี่น้อง FC มาแล้วพี่น้อง แยมก็เตรียมจะตำลุกก็จะไม่ไหวแล้วพี่น้อง นะครับ ผม โอ้นี่น้ำอะไรเนี่ย พยายามต้มน้ำอะไร จะแห้งแล้วจะแห้งแล้ว ปิด
ต้มอืดกับ
แก๊สด้วยโอเคอ่ะซุปหน่อไม้ปุ๊บ ไก่พี่น้องไก่วันกิโลไปแอมไก่วันกิโล
ต้มจำปา มันไม่แน่ถ้าเสาร์อาทิตย์จะเยอะอยู่ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ปลาดุกก็วันละ10
โอ้โห โอ้โห
กิโล
โอ้10 โลก็ไม่ธรรมดาพี่น้องทำคนเดียวลองคิดเอาก็แล้วกันเนาะ
ทำคนเดียวลูกสาวไปทำงาน
ไหนจะข้าวเหนียวไหนจะไก่ย่างไหนจะปลาดุกย่างไหนจะลาบไหนจะอะไรโอ้ ป้าแย้ม โอเค
ลงทุก
ตอนนี้ผมอยู่กับป้าแย้มตัวจริงพี่น้องนี่ป้าแย้มกำลังทำซุปหน่อไม้แล้วทำซุปหน่อไม้
ทำไมทำเองนะขูดเอง
ขูดเอง
แข็งแล้วก็ไม่เอาเอาแข็ง
ป้าแย้มมองนี่โอ้ป้าแย้มโอ้ครับผมโอ้สวัสดีครับขอบคุณครับ โอเคซุปหน่อไม้ด้วยเท่าไหร่ทั้งซุปหน่อไม้
เอามา 80พอ
โอ้
มาแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละไป
ใส่มาโอ้โหสงสัยจะอร่อยโอเค
ไปแล้วไปให้ยายน้อยกินเธอจะให้น้อยกินมากนะเพราะว่าปวดหลัง
เดี๋ยวจบตังอีก ครับผมปวดหลังหน้ากลัวจะไม่กิน
ปวดหลังจะหน่อไม้ยาตัวเอง
ตอนนี้มีซุปหน่อไม้กับลาบปลาดุก80 บาทพี่น้องโอ้โหเยอะแยะพี่น้อง
ข้าวเหนียวบอก
โอเคไปแย้มอ่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวเอานี่ก่อนเดี๋ยวผมมาเพิ่มอีก
จ้ะ ได้เลยได้เลย
โอเค เท่าไหร่ไปแย้มเนี่ย
ตัวละ40 บาทเอง
โอ้โหตัวเบลอเลยพี่น้อง
เขาขายตัวละ50ไง
ตัวละ40 บาทไปแย้มขายตัว40 บาท โอ้มีไก่ด้วยไก่เท่าไหร่ไก่โอ้ โฆษณาหายไปแย้มหน่อยไปแย้มคนเก่าคนแก่พี่น้อง เนี่ยไปแย้มนั่งมอไซค์ผมส่งงวดหมดไป2 คันพี่น้อง นี่โอ้ไก่สมัยก่อน
เนาะสมัยก่อนเนาะ ค่ารถก็ไม่แพงเนาะสมัยก่อนเนาะ
นะครับผมไปแย้มคนนี้แหละคนดังสมัยก่อนแก
โอ้ยสมัยก่อนไม่มีใครขายอะไรเลย
ตำอยู่ข้างๆโน่นน่ะโอ้โห ขายวันหนึ่งเป็น
คิดถึงไหม
30-40 โลปลาดุกเดี๋ยวนี้แกก็มาทำคนเดียว
จ้า ฮะ
นะครับผมป้าแย้ม
ไหน
ขายอยู่ซอยบุญมาก1พี่น้อง
ไอ้แต้ม แต้มออกมาเอากับเขาเอาไปป้าลืมเมื่อเช้านี่ป้าลืม
ไก่ย่าง